แนวร่วมอาชีวะครับ
สวัสดีครับผมมายชัยพรนะครับ เป็นแนวร่วมอาชีวะที่ถูกดำเนินคดีมา
เราสองคนคือคู่อดีกันที่ออกมาเคลื่อนไหวตอน 6364 จำได้ใช่ไหมครับว่าในช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็ถูกดำเนินคดีตอน 64 เราเข้าคุกกันตอน 66 ถามว่า งานวันนี้มันก็ครบรอบ1ปีของนิรโทษกรรม เมื่อปีที่ผ่านมาที่จัดเราสองคนก็ยังอยู่ข้างในกันอยู่เลย แล้วถามว่า ชีวิตข้างในเหรอครับ ผมอยากเปรียบเทียบแบบนี้นะ ผมกับคู่คดีผมนะ ตอนที่เราเข้าไปอะนะ ทุกคนเชื่อไหม คือแบบ มันเงียบมากอะตอนเราเข้าไป พวกอานนท์พวกเจษทุกคนได้ประกันตัวกัน แต่เราหลุดเข้าไปแบบในช่วงที่ ไม่เหลือใครแล้วอะ เราโดนจับแยกแดงอะครับ อย่างที่บอกว่าตอนนั้นผมได้ไปอยู่5คู่คดีผมได้ไปอยู่6แล้วพอสักพักหนึ่ง พอพี่อานนท์เข้ามาเกตเข้ามาพี่หนุ่มสมบัติเข้ามา ผมก็เลยแบบ ขอย้ายไป4แต่คู่คดีผมก็ยังอยู่6ถามว่า ชีวิตข้างในเป็นยังไง แย่มากครับสำหรับผมนะมันแย่มาก ถ้าจะให้พูดถึง เรื่อง ชีวิตการเป็นอยู่ของข้างในมันก็ มันไม่มีอะไรอ่ะคือโดนกักขังไปวันๆอ่ะแล้วคือผมก็ยังเรียนหนังสืออยู่ แล้วในช่วงที่ผมออกมาเรียกร้องมันเป็นในช่วงที่แบบผมกำลังโตกับประเทศอะไรวะ ประเทศมันมาแย่ตอนที่ผมกำลังโตนะครับผมรู้สึกได้เลยผมเลยต้องออกมา จนถึงทุกวันนี้แต่หลายอย่างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ฟังคู่คดีผมบ้าง
ครับผม มีอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกคือต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำเพราะพวกผมผ่านมาได้ ก็เพราะกำลังใจของทุกคนนะครับ คือจะบอกว่าตอนเข้าไปช่วงแรกคือ เรื่องสภาพจิตใจค่อนข้างแย่เลยครับ ก็คือเราได้เห็น สภาพการเป็นอยู่ข้างในการใช้ชีวิตข้างใน คือ ถ้าเรา ขาดกำลังใจจากข้างนอกนะครับค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยครับ บางคนเข้าไปคือ จากที่ผมเห็นนะครับคือ เข้าไปปกตินะครับ เข้าไปแล้วคือ เรื่องของสติอะไรพวกนี้ คือบางคน ถึงขั้นที่จะต้องรับยาจิตเวช คือ เรื่องของภายในเรือนจำนะครับคือ เราค่อนข้างที่จะพูด ในเรื่องเจาะลึกไม่ได้ครับเพราะว่ามันบางทีเราอาจจะถูกฟ้องเพิ่มเติม เพราะเรื่องบางเรื่องอะครับมัน เราก็รู้อยู่ว่า ประเทศเราเป็นอย่างนี้ครับ คือ เราพูดความจริง 100% ไม่ได้ครับ คือ ต้องบอกเลยว่า ตอนที่พวกผมเข้าไปนะครับ คือ ผู้ต้อง ถ้าสมัยเนี้ยนะครับคือจะเป็น เขาจะมีเรื่องของผู้ต้องขังทางการเมือง ของพวกผมเข้าไปคือไม่มี สิทธิอะไรต่างๆเกี่ยวกับผู้ต้องขังทางการเมืองเราเข้าไปในทาง เราเข้าไปใน เหมือนประชาชนทั่วไปที่เข้าไปเลยครับคือ มัน สมมุติบุคคลคนหนึ่งเข้าไปในเรือนจำครับ คือการ ทำใจค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยครับ คือถ้าเป็นบุคคลที่กระทำความผิด แล้วเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ถูกเข้าไปในเรือนจำนะครับ กับคนที่เขา ไม่ได้กระทำความผิด แล้วแบบ เข้าไปในเรือนจำครับความรู้สึกมันต่างกันมากๆเลยครับ บางคนนี่คือค่อนข้างที่จะแบบว่าคุมสติและอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จนถึงแบบว่ารับยาจิตเวชก็เยอะมากครับ จะบอกว่าประเทศเราไม่มีแพะเลยก็คง ไม่ใช่ครับ คือเราได้เห็น กระบวนการยุติธรรมอย่างนี้ครับคือต้องขอบคุณมากๆเลยครับทางศูนย์ทนายความนะครับ คือคอยดำเนินการให้ พวกเราเสมอนะครับ คือ อย่างที่บอกครับ การยื่นประกันตัวครับ คือหาหลักเกณฑ์อะไรที่เป็นกลางไม่ได้เลยครับ สิ่งที่ศาลอ้างมาคือ อัตราโทษสูง เกรงว่าจะหลบหนี เป็นคำตอบยอดฮิตเลยครับ คือ อย่างที่เห็นกันว่า บางคดีโทษสูง ก็ได้ถูกประกันตัว แต่บางคดีโทษต่ำกว่าด้วยซ้ำ ก็ไม่ได้ถูกประกันตัวพวกผมเข้าไปใน เรือนจำ และก็ยื่นประกันตัวตลอดมา ก็ไม่เคยได้รับการประกันตัวจน คำสั่งศาลอุทธรณ์ ตกครับ แล้วก็ อยู่จน ครบที่ศาลกำหนดครับ
ถ้าถามว่าในช่วงนั้นช่วงที่ผมเคลื่อนไหวผมจะมีสคริปต์คลิปหนึ่งใช่ครับผมเป็นอาชีวะครับแล้วผมเป็นกาด แต่ผมถูกดำเนินคดีมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครอง จริงๆแล้วผมเป็นอาชีวะผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับกับการใช้ความรุนแรง จะเรียกพวกเราว่าเป็นกาดอาชีวะมากกว่าที่จะคอยดูแลความสงบเรียบร้อย ทุกๆของแก๊งนั้นผมจะมีหนึ่งสไลด์ สไลด์นี้นานแล้วอะ สไลด์ที่ผมออกไปเคลื่อนไหวกับ เสื้อแดงครับพี่เต้นณัฐวุฒิครับ รอสักครู่นะครับ อย่างที่บอกว่าตอนผมเข้าไปแกแม่งก็ทิ้งพวกเราแล้ว <laughs> ทิ้งไม่พอเลี้ยวอีกเพื่อไทย อย่างที่บอกว่าตอนนั้น พวกผม อันนี้จะเป็นผมนะครับ เนี่ยแหละครับคือหน้าที่ของผมในการเป็นกาดที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง อย่างที่บอกว่า ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะ ที่ต้องแบบ ประเทศเป็นของเราอ่ะ เป็นของคนอื่นไม่ได้อ่ะแล้วเราเป็นคนไทยอ่ะ จนทุกวันนี้เหรอใช่ครับผมเรียนอาชีวะแต่ทุกวันนี้ผมมานั่งอ่านหนังสือรัฐศาสตร์แล้วนะครับ
ครับผมก่อนพวกผมจะไปนะครับคือ ผมขอ ฝากทุกคนนะครับคือ ช่วยเป็นกำลังใจให้บุคคลที่ถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำนะครับ คือ ต้อง บอกอยู่คือ สิ่งที่อยู่ได้จริงๆนะครับคือกำลังใจของทุกคนครับ คือถ้า คือ บุคคลภายในนะครับ ภายในเรือนจำที่เขาได้รับกำลังใจจากประชาชนทุกคนนะครับ คือเขามีแรงที่จะสู้ต่อ บางคน เขาท้อครับ ตอนอยู่ ข้างใน แต่เขาเห็นประชาชนคอย เป็นกำลังใจและสนับสนุนพวกเขาตลอด เขาก็มีแรงที่จะสู้ต่อถึงแบบ ตัวเขาจะได้ไม่ได้รับอิสรภาพครับ แต่ผมเชื่อนะครับสักวันคือ พวกเขาจะได้ออกมาครับ อย่างสง่างาม และไม่ต้องมีใครที่ จะต้องเข้าไปในเรือนจำใน คดี112อีกครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณทีธีรนัยแล้วก็คุณไมค์ชัยพรมากๆเลยนะคะสำหรับการบอกเล่าเรื่องราวของการถูกดำเนินคดีแล้วก็การนำไปคุมขังในเรือนจำค่ะ ต่อไปนะคะขออนุญาต Exclusive Talk กับอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณณัฐกรนิธิจรูญเดชเจ้าหน้าที่จาก Amnesty International ประเทศไทยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ